สวัสดีครับ มาพบกับช่างสิงห์นะครับ มารีวิวครับชุดยิงครับชุดนี้มีลูกมียาง ให้แล้วก็พร้อมกระบอกสายนะครับ เฉพาะชุดยิงรางหนึ่งเมตรนะครับสำหรับเอาไปใส่รถใส่อะไรหรือว่าท่านมีพันท้ายเองนะครับ ก็ชุดละ พันสองร้อยเท่านั้นนะครับ รวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ มีประมาณ สองสี่หก หกชุดหรือว่า สิบชุดนะครับ ถ้าที่สนใจนะครับ ติดต่อรีบๆติดต่อมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ มีออเดอร์ไปแล้วนะครับสามชุดนะครับ ก็ยังขาดอีกนะครับ ก็จะได้ส่งมาส่งไปพร้อมกันนะครับ พร้อมที่งานค้างนะครับ ก็ พันท้ายก็มีนะครับ ท้ายละเจ็ดร้อยนะครับ สนใจติดต่อมานะครับ ก็นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับท้ายนะก็ชุดยิงนะครับ แล้วก็การพันท้ายนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ท้ายละเจ็ดร้อยห้าสิบรอประกอบให้ก็พันแปดนะครับ พันแปด พร้อมส่งให้นะครับ ประกอบพร้อมยิงนะครับ งานดิบนะครับ ถ้าทำสีก็ประมาณ หนึ่ง สองพันนะอันนี้ผมคิดให้นะครับ ประมาณทำสีผมคิดให้สองพันนะครับช่วงนี้จัดโปรให้นะครับ ก็ส่วนเฉพาะรางหนึ่งเมตรนะครับ รอ รางเมตรสามสิบแล้วก็สองพันห้านะครับทรงนี้ครับมือสอดครับ อาจจะท้าช้านิดหนึ่งครับช่วงนี้นะครับ ก็งานเยอะนะครับ ก็อีกอย่างไม่ค่อยได้ตอบใครมัวแต่ประกอบงานชุดเก่านะครับ จะวิ่งส่งของภายในอีกสองวันนี้นะครับ สนใจติดต่อมานะครับ ก็ทุกครั้งที่เคยค้างใครไว้ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้คือได้นะครับ ทุกคนนะครับ ชุดละพันสองนะครับพร้อมเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนครับ รอบนี้ผมไม่เก็บแล้วครับ ถ้าโอนมาเดี๋ยวผมเอาตังค์ไปใช้อย่างอื่นหมดนะครับ ก็คือกลัวมีจะมีปัญหาอีกครับ พอแล้วครับ ผมจะไม่ ทำนู่นทำนี่นะครับ ก็คือทำงานเสร็จค่อยส่งของไปให้ แล้วก็เอาไปให้ลูกค้า จัดส่ง ก็ไปให้ทางขนส่งจัดส่ง แล้วก็เก็บเงินไปทางกับมือเอานะครับ ผมจะรับโอนแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ นี่ครับประมาณนี้นะครับ มีเจ็ดชุดนะครับพันสองนะครับ แล้วก็ รอประกอบให้งานดิบให้สีให้ งานดิบพันแปดงานสีสองพันนะครับละเฉพาะรางหนึ่งเมตรนะครับ สมมุติว่ารางร้อยสามสิบ ไม่ทำสีสองพันนะครับทำสีสองพันห้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมีจัดโปรให้นะครับ จะเอายกยิงกำคอก็ ทักๆกันมานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ